ครับผมสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้จะเป็นการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของการคูณนะครับนะ ซึ่งเราไปดูหลักการกันก่อนเลยครับ วันนี้หลักการมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ ให้เราแปลงจากจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินครับ พอเราแปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้วเขาบอกว่าให้ดำเนินการตามการคูณ ตามหลักการการคูณนะครับนะ ก็คือเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน หลักการสองข้อครับวันนี้ หนึ่ง ให้แปลงจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน สอง ดำเนินการการคูณครับ ตามหลักการคูณนะของเศษส่วนก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับนะ หลักการได้แล้วรู้รู้จักแล้วนะครับ ลองดูตัวอย่างก่อนครับ ข้อนี้ครับเป็นจำนวนนับคูณกับจำนวนคละสองคูณกับเศษคูณสองคูณกับสามเศษห้าส่วนหกนะครับเขาบอกว่าให้เราแปลงจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนอ้าวเราก็เขียนเลยครับเราก็ลอกโจทย์ไปก่อนสองคูณกับสามเศษห้าส่วนหกนะครับเท่ากับ ขั้นแรกให้เราเปลี่ยนจากจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินก็สองคูณกับตัวนี้ครับแปลงให้เป็นเศษเกินทำอย่างไรก็เอาหกไปคูณกับสามแล้วก็บวกกับ ห้า หกคูณสามเป็น สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบสามตัวส่วนก็คือห้าอ้าวครูคะหนูอยากรู้ค่ะและไอ้ตัวนี้ส่วนมันเป็นเท่าไหร่นะ เป็นเท่าไหร่ครับจำนวนนับทุกตัวมีตัวส่วนเป็นหนึ่งนะครับนะอ้าวหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้วตัวส่วนเป็นหนึ่งนะครับแล้วเราก็มา คูณกันนะครับโดยหลักการคูณของเราก็คือ เศษคูณเศษนะครับส่วนคูณส่วนเนาะก็เอาสองคูณกับยี่สิบสามนะครับห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้าใช่ไหมครับอ่ะเราเขียนห้าอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับนะ เสร็จปุ๊บเราขีดเส้นขั้นเศษส่วนนะครับแล้วเราก็อ่าคูณออกมาครับ สองคูณสามก็เป็นหกใช่ไหมครับสองคูณสองก็เป็นสี่นะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ จะได้และเศษสี่สิบหกส่วนด้วยห้านะ เราก็ต้องทำให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะ ต่ำยัง ทำไม่ได้ทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ต้องทำให้เป็นอะไรครับก็เป็น จำนวนคละนะครับนะก็เอาอะไรอะครับอ่า หารมากสุดก็ สี่สิบห้าเนาะอ่า สี่สิบห้าหารด้วยอะไรครับ ห้าใช่ป่ะเอ้ยสี่สิบหกดิ สี่สิบหกนะครับ หารด้วยห้า ก็ได้เก้าใช่ป่ะมากสุดเก้าครั้งนะได้สี่สิบห้าลบกันก็เหลือหนึ่งใช่ไหมครับอ่าถ้าเรา ตั้งหารอย่างนี้ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่ครับ เก้านะครับเศษหนึ่งนะส่วนห้านะครับ อยากรู้ว่าที่ทำมันถูกไหมนะครับก็เอาห้าขึ้นไปคูณเก้าเนาะ ห้าคูณเก้าก็เป็นสี่สิบห้านะครับบวกหนึ่งก็สี่สิบหกนะครับ โอเคนะ ครับ โอเคครับต่อไป ข้อที่สองนะครับอ่าลองดูนะครับลองดูนะครับตรงนี้เนี่ย เรามีในรูปของ จำนวนคละนะครับก็คูณกันนั้นก็แปดคูณกับห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ให้แปลงจากจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะครับนะก็คูณเลยครับก็ แปดนะครับคูณกับห้าคูณสี่เป็นยี่สิบใช่ป่ะครับยี่สิบบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนด้วยสี่นะ อ้าว ตรงนี้เราตัดทอนได้ไหมเอ่ยตัดทอนได้ไหมเอ่ย ได้นะครับถ้าตัดทอนเนี่ยนะครับ เราตัดทอนได้ทั้ง เศษส่วนตัวเดียวของมันเองนะครับหรือไม่ก็ตัดทอนเป็นแนวทะแยงเนาะอันนี้ตัดทอนได้นะครับแปดกับสี่เนาะก็จะได้สูตรคูณแม่อะไรครับ สูตรคูณแม่สี่นะครับแปด สองนะครับสี่ สอง แปดนะครับสี่ หนึ่ง สี่เนาะ ตัวส่วนข้างล่างเรามันไม่มีแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ คูณกันได้เลยนะครับก็คือสองคูณกับยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะกลายเป็น สี่สิบสองนะครับเสร็จยังครับ เสร็จแล้วนะครับนะหรือใครจะเขียนว่าอ้าวเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เท่ากับ สี่สิบสองนี้ก็ก็ได้นะครับนะเผื่อแบบว่าเอออยากเขียนให้ครบทุกขั้นตอนเลยเนาะนะครับนะก็แล้วแต่นะครับ ดูต่อมาข้อที่สามครับหลักการของเราคืออะไรนะครับเมื่อกี้คือถ้าเจอจำนวนคละต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน แล้วก็ค่อยมาทำไมครับ ค่อยมาคูณนะครับนะอันนี้ก็อ่าห้าเศษสองส่วนด้วยสามนะครับ ก็คูณกับ สี่นะครับหลักการของเราคือเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนใช่ป่ะ สามคูณห้าเป็น สิบห้าบวกสองก็เป็นสิบเจ็ดนะครับเศษสิบเจ็ดส่วนด้วยสามนะครับนะ คูณกับสี่นะครับก็ คูณออกมานะครับอันนี้ก็ สิบเจ็ดนะครับก็เศษคูณเศษสิบเจ็ดคูณกับสี่นะครับส่วนคูณส่วนตัวนี้ตัวส่วนก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น สามนะครับนะตัวส่วนตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขสามนะครับขีดเส้นขั้นเศษส่วนไว้ก่อนนะครับ อ่าได้แล้วออกมาเป็นสามคำถามก็คือว่า สิบเจ็ดคูณสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยก็เอาเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดนะครับก็ใส่แปดทดสอง สี่ หนึ่ง สี่ก็หกใช่ไหมครับอันนี้ตัวส่วนเป็นสามนะครับ เราก็ต้องทำให้มันกลายเป็นอะไรครับทำให้มันกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำตัดทอนได้ไหม ไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำไงครับอ้าวทดหน่อยเร็วอ้าวทดนะครับ คิดในใจครับคิดในใจหน่อยอ้าวนะครับก็ หกสิบแปดนะครับหารด้วยสามก็สาม สอง หกใช่ไหมครับหกลบกันก็เหลือ ศูนย์นะครับ ก็เอาแปดลงมานะครับก็สาม สอง หกนะครับลบกันเหลือสองนะครับอันนี้คำตอบก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองเศษสองส่วนด้วยสามนะครับอยากรู้ว่าถูกหรือเปล่าก็คูณกลับเนาะก็เป็นหกสิบหกนะครับหกสิบหกบวกสองก็เป็นหกสิบแปดนะครับตรงเนี้ย จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรจากต่างจากเมื่อวานเลยนะครับแค่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับนะก็คือเปลี่ยนจากจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้กันนะครับนะโดยที่ ในชั่วโมงตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอให้ลองทำนะครับหนึ่งถึงหกเลยนะครับนะแต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันนะครับส่วนการบ้านจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้ในแบบฝึกหัดนะครับนะเดี๋ยวให้ขอให้เธอทุกคนนะครับหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับทำ แสดงหาผลคูณไปพร้อมๆกันนะครับนะอ่าโอเคครับ เอานะครับอันนี้ก็ ถ้าทำได้นะครับทำก่อนเลยหยุดวิดีโอก่อนเลยนะครับข้อตกลงของเราก็คือว่าถ้าทำได้หยุดวิดีโอก่อนแล้วทำแต่ถ้าทำไม่ได้ให้ลองดูไปทีละข้อแล้วถ้ารู้สึกว่าทำได้แล้วให้เริ่มต้นทำด้วยตัวเองก่อนนะครับนะอันนี้ข้อตกลงของเรานะครับนะอ่ะเริ่มเลยนะครับนะ ก็เป็นในส่วนของ ข้อแรกก่อนนะครับ สองนะครับคูณกับสามเศษสองส่วนห้านะครับอ่ะวิธีทำนะครับเราก็มาเขียนโจทย์ให้เรียบร้อยนะครับเขียนเสร็จปุ๊บเราก็ขั้นแรกนะเราก็ต้องทำอะไรก่อนครับ ทำอะไรครับ ก็ต้อง เปลี่ยนนะครับจากอะไรครับ จากจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินนะครับก็คูณเลยนะครับนะห้าคูณสามเป็นสิบห้าใช่ป่ะ อันนี้ก็คูณเสร็จก็มาบวกด้วยสองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเศษ สิบเจ็ดนะครับตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ครับเป็นห้าอ่ะ นะครับอันนี้แอบเขียนให้ดูก่อนก็ได้ครับสองอันนี้เป็นเศษ สองอันนี้เป็นเศษตัวส่วนของเราคือเท่าไหร่ครับคือหนึ่งนั่นเองนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาคูณเลยครับก็เป็นสองคูณกับ สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่งคูณกับห้าอย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บสองคูณสิบเจ็ดมันได้เท่าไหร่อะครับ เศษสาม สิบสี่ ตัวส่วนก็คือห้า พอเราได้เท่านี้ปุ๊บ ดูสิครับว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ เป็นยังครับ ตัดทอนอีกได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้แล้วทำให้เป็นอะไรครับจำนวนคละนะครับ อ้าวแอบคิดในใจครับ ก็สามสิบสี่ตั้งหารด้วยห้าใช่ไหมครับ ห้า หก สามสิบนะครับ ก็ได้มากสุดหกครั้งนะครับ สามสิบลบกันเหลือสี่ใช่ป่ะครับ ก็ ข้อนี้ก็หกนะครับ เศษสี่ส่วนห้าอ่า มาแล้วนะครับ คำตอบของข้อนี้นะครับนะ อันนี้แอบคิดในใจนะ อันนี้นอกใจมานิดนึงนะครับ <laughs> นะ โอเค ข้อที่หนึ่งผ่านไหมครับ ผ่านนะครับนะ ถ้าทำได้นะครับ ทำข้อ ทำข้ออื่นด้วยตัวเองก่อนนะครับนะ พยายามทำด้วยตัวเองนะครับ ทำด้วยตัวเองฝึกบ่อยๆนะครับ ทำได้แน่นอนนะครับนะ ต่อไปข้อที่สองครับ สองเศษห้าส่วนหกนะครับ คูณด้วยสี่นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนจากนี่ครับ ก้อนนี้ให้กลายเป็นเศษเกินนะครับ ก็หกคูณสองนะครับ หกคูณสองเป็นสิบสองนะครับ สิบสองบวกกับห้าก็เป็นเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ดนะครับ เศษสิบเจ็ดนะครับ ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนหกนะ คูณกับสี่ ซึ่งสี่ตัวนี้คือส่วนเป็นหนึ่งอ่ะ ไม่เขียนแล้วนะ ไม่เขียนแล้วนะ รู้กันนะครับ รู้กันนะครับ รู้กันตั้งแต่ข้อเมื่อกี้แล้วนะฮะ โอเค เสร็จปุ๊บก็มาทำเดินดำเนินการคูณนะครับ เศษคูณเศษก็สิบเจ็ดคูณกับสี่ ส่วนคูณส่วนหกคูณกับหนึ่ง จำนวนใดก็ตามเมื่อคูณกับหนึ่งมันก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นหกคูณหนึ่งก็เป็นหกอ่ะนะครับ ก็คูณเลยนะ ตัดทอนก่อนได้ไหม ได้อ่ะ ได้ก็ตัดนะครับ สอง สอง สองหารสี่ใช่ไหมครับ สี่หารด้วยสองก็ได้สองครั้ง สอง สอง สี่เนาะ สอง สาม หกนะครับ เธอก็จะเหลือสิบเจ็ดกับสองนะครับ สิบเจ็ดกับสองคูณกันก็เป็นสามสิบสี่นะครับ ตัวส่วนก็คือเลขสาม โอ้โห ตัดทอนได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ทำให้เป็นจำนวนคละโดยการที่เราต้องไปคิดในใจมา แอบคิดเลยนะครับ ก็สามสิบสี่หารด้วยสามนะครับนะ เออ หารเสร็จเราก็มาทำอะไรครับ ยังไม่ได้เสร็จไง <laughs> หารก่อนสี่ สาม หนึ่ง สาม ลบกัน โอ้รู้เลย สามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นสามสิบสามใช่ไหมลบกันก็เหลือหนึ่งใช่ไหม ก็ได้สิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสาม เสร็จ โอ้โห นะครับนะโอ้ดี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 นะครับนะ โอเคนะครับข้อต่อไปนะครับอันนี้ข้อหนึ่งกับข้อสองเคลียร์นะครับนะทำเองนะครับถ้าทำได้ถ้าทำถูกสองข้อเหล่านี้ก็โอเคแล้วล่ะนะครับต่อไปลองดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามนะครับลองเปลี่ยนจากจำนวนคละนะครับให้กลายเป็นเศษเกินนะครับก็ห้านะครับคูณกับ สามคูณห้าเป็นสิบห้าเนาะก็บวกหนึ่งก็เป็นสิบหกนะครับตรงนี้รู้ไหมครับว่าสิบหกมาจากไหน รู้ปะ ก็สามคูณห้าบวกหนึ่งนะเออ ต้องรู้แหละตรงนี้ต้องรู้อะตัวส่วนเป็นเลขสามนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาเศษคูณเศษเนาะก็ห้าคูณกับสิบหกตัวส่วนรู้อยู่แล้วว่าสามคูณกับหนึ่ง สามคูณกับหนึ่งก็ได้สามโอ้โห ทำไมต้องตะโกนด้วยหนูเปิดเสียงดังอยู่แล้ว ไม่เป็นไรฮะ <laughs> นะครับ ห้าคูณสิบหกเป็นแปดสิบนะครับอ่า ส่วนด้วยสามนะครับ ตัดทอนไม่ได้ต้องทำให้กลายเป็นจำนวนคละจำนวนคละโอ้ยแอบคิดในใจนิดนึงนะครับโอเคมา ก็แปดสิบนะครับหารด้วยสามเนาะสาม สอง หกใช่ป่ะครับลบกันเหลือสอง ดึงศูนย์ลงมาเนาะอ่า ก็สาม หก สิบแปดนะครับ ก็เหลือสองนะดังนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบว่ายี่สิบหกนะครับ เศษสองส่วนสามนะครับนะเอออุ้ยชิวๆอ่ะชิวๆน่าจะมีจักร้อยข้อ เกินไปเนาะ <laughs> นะครับนะร้อยข้อก็คงไม่ไหวนะครับ <laughs> พูดเล่นนะครับ อ่ะมาครับข้อที่สี่นะครับ เห็นชุดนี้ปุ๊บต้องทำชุดนี้ให้กลายเป็น เศษเกินนะครับก็มาเลยนะครับก็คูณเลยนะครับก็เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดบวกสองก็เป็นยี่สิบสามนะครับอ่าสูตรคูณต้องแม่นนะครับส่วนด้วยเจ็ดนะเพราะส่วนเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ แล้วก็คูณด้วยสิบสี่นะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสิบสี่มีส่วนเป็นหนึ่งนะครับเราก็ดำเนินการคูณเลยยี่สิบสามคูณกับสิบสี่เพราะว่ามันคือเศษคูณเศษส่วนตัวส่วนเรารู้อยู่แล้วว่าครับว่ามันคือเจ็ด โอ้โห ความงามทางคณิตศาสตร์ครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่โอ้โหตอบได้เลยครับเหลือยี่สิบสามกับสองตอบสี่สิบหกครับเสร็จ ขีดเส้นใต้เนาะลืมที่ผ่านมานี่ลืมขีดเส้นใต้ใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับต่อไปนะครับอ่าขีดเส้นใต้หน่อยนะครับลืมลืมโทษครับโทษที อ่าขีดเส้นใต้นะครับ เงียบโอ้ย เนี่ยนะครับนะโอเคครับขอบคุณครับ มีคนเตือนนะครับมีคนเตือนพายกระซิบ นะครับนะโอเคครับขอบคุณครับต่อไปข้อที่ ห้านะครับข้อที่ห้านะครับก็ข้อนี้ ตัวเลขมันน่าจะเยอะแน่เลยคุณครู ใช่ป่ะเฮ้ยอย่าไปกลัวนะครับ ก็คูณเลยครับสิบคูณกับยี่สิบคูณหนึ่งก็เป็นยี่สิบใช่ป่ะบวกสิบเอ็ดก็เป็นสามสิบเอ็ดส่วนด้วยยี่สิบแต่พอเราเห็นทรงนี้ครับ สบายบือสดูโบนะฮะ เพราะว่ามันทำไมกันได้เลยเนี่ยแอบตัดก่อนได้เลยไหมอยากตัดแล้วอะ ได้ดิเอาสิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบเสร็จเลยป่ะอ๋อเหมือนเสร็จเลยวะ เสร็จป่ะเศษสามสิบเอ็ดส่วนสองเลยอย่างงี้ได้ไหม เชื่อว่ามีคนเขียนเชื่อว่ามีคนเขียนนะครับเสร็จปุ๊บก็ไปคิดในใจมาครับอ้าวมา สามสิบเอ็ดเศษสามสิบเอ็ดส่วนสองใช่ไหมครับก็ได้สิบห้าเนาะ เพราะมันเป็นสามสิบอะลบกันก็เหลือหนึ่งใช่ป่ะครับก็ได้คำตอบเท่ากับสิบห้าเศษหนึ่งส่วนสองเศษนะครับอย่าลืมขีดเส้นด้วยครับขอโทษครับ นะครับนะ โอเคโอ้โหข้อนี้ง่ายอะแป๊บเดียวเสร็จแล้วอะต่อไปข้อที่หกนะครับ สี่เศษสี่ส่วนเก้าคูณกับสิบห้าข้อนี้ก็เหมือนจะตัดทอนได้เนาะสูตรคูณแม่อะไรกับแม่อะไรเนี่ย แม่อะไรครับแม่สามเนาะแต่ว่าต้องแปลงก่อนแปลง นะครับก็เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหกนะครับ สามสิบหกบวกสี่ก็เป็นสี่สิบอ่าเขียนปากกาสีแดงไปแล้วอ่าแดงก็แดงต่อไปนะคูณกับสิบห้า นะครับ ตัดทอนได้นี่ครับเนี่ยเห็นไหมคู่นี้ฟ้าบนะ ก็สุคูณแม่สามนะสามห้าสิบห้า สามคูณสามเป็นเก้านะครับก็อันนี้ก็ได้แล้วล่ะนะครับก็เป็นสี่คูณห้าก็เป็นยี่สิบนะครับแล้วก็ลืมศูนย์อีกตัวหนึ่งดึงมานะครับตัวส่วนเป็นสามเศษสองร้อยส่วนสามนะครับก็ทำให้กลายเป็น จำนวนคละละนะอ่าเป็นสี่เหลี่ยมไปซะแล้วนะครับก็สองร้อยนะครับ หารด้วยสามนะอันนี้หารไม่ได้ใส่ศูนย์สามหกสิบแปดนะครับลบกันเหลือสองใส่ศูนย์ก็หกใช่ป่ะครับ อ่า ใช่ไหม ใช่ดิอ่านะครับมันก็ประมาณนี้นะครับลบกันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองนะครับอ่าโอเคนะครับก็ได้ส่วน ได้คำตอบออกมาเป็นหกสิบหกเศษสองส่วนสาม เสร็จครับเสร็จเลยนะครับนะตรงนี้ก็ มันเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนะถ้าเธอ ไม่พลาดนะครับครูว่าเรื่องนี้ง่ายมากเลยนะครับเรื่องการคูณจริงๆอยากสอนวันละสองเรื่องไปเลยนะครับแต่กลัวว่าเออเดี๋ยวการบ้านมันจะเยอะนะครับนะ ก็ ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มี หก ข้อนะครับนะ เอ่อ เดี๋ยวฝากการบ้านนะครับ ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิบสอง ข้อ ขอฝากการบ้านนะครับ ใน ข้อที่ อ่า หนึ่งถึงหก ก่อนนะครับ ส่วนที่ใครมีศรัทธานะครับ ไปทำข้อ เจ็ดถึงสิบสอง มาด้วยนะครับนะ วันนี้หลักการของเราก็คือว่าเปลี่ยนจากจำนวนคละนะครับ ให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะครับ แล้วค่อย นำมาทำไมครับ นำมาคูณกันนะครับ กับจำนวนนับที่เรามีนะครับ ซึ่งไอ้จำนวนนับที่เรามีเนี่ย มันก็สามารถเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้ โดยที่มีส่วนเป็น หนึ่ง อยู่แล้วนะครับนะ ก็ไปแปลงออกมานะครับ แล้วก็นำมาคูณด้วยวิธีการเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ฝากการบ้านที่แบบ